สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผมคุณรุดุลเลมกันในช่อง Bang03 Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้คำสั่งทับ TP นะครับก็ คราวนี้ผมเราก็ได้สอนใช้คำสั่งทับ Q แล้วในรอบนี้ก็จะมาใช้คำสั่งทับ TP กันบ้างนะครับโอเคก็ขั้นแรกเสก command block มาก่อนเลยนะครับ โอเค ทับ G A T I V E เว้นวรรค @p เว้นวรรค เฮ้ย @p ดิเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย @p เว้นวรรค command d-block ปึ๊บ อ่ะได้แล้ว command block ก็เกมตุ่มมาด้วยเราต้องใช้ตุ่มด้วยนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยผมจะมาสอนใช้คำสั่งทับ TP แบบง่ายสุดเลยครับ ผมขอบล็อกมา mark แล้วกันนะเพื่อความจะได้เห็นได้ชัดนะเออ ก็จะมาสอนไปคร่าวๆก่อนนะครับ ซึ่ง ก็จะไม่แบบยังไม่ครบนะไม่คือสอนแบบไม่ครบสอนไปคร่าวๆก่อนนะครับโอเค สมมุตินะผมอยากจะถ้า TP เนี่ยเข้าใจก่อนนะคำสั่ง TP คือคำสั่งเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายสิ่งของเคลื่อนย้ายตัวเราเคลื่อนย้ายสิ่งมีชีวิตอะไรอย่างงี้นะไปตามพิกัดที่เราต้องการหรือที่เราต้องการ สมมุติ ผมอยากจะเคลื่อนย้ายผมมาอยู่ตรงนี้ ก็ให้คุณนะครับจดพิกัดตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งเนี่ยพิกัดตรงนี้นะซึ่งบริการเปิดพิกัดก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมพาไปดู ก็กดไปตรง setting นะครับ นี่ตรงนี้ ผมพาไปดูนะเปิดพิกัดตรงไหน โอเคเดี๋ยวมันโหลดแป๊บนึงนะครับ อ่ะโอเคเข้าแล้ว เปิดพิกัดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงคำว่าโชว์อะไรนะครับเนี่ย ที่ผมกดค้างสีเขียวๆนะตอนแรกจะปิดอย่างนี้ให้คุณกดติ๊กเปิด มันก็จะมีพิกัดแบบนี้นะครับโอเคซึ่งพิกัดของผมที่ผมจะให้ทับ TP มาก็คือพิกัด-20นะครับ-20นะครับเป็นวรรค4 -1นะครับ-20เป็นวรรค4 -1โอเคนะพิกัดนี้ ผมจะไปไกลๆนะครับแล้วจะทับ TP กับตรงพิกัดนี้โอเค ไปไกลนะครับ อ่ะเห็นนะครับบล็อกเพชรตรงเราอยู่ตรงนู้นนะครับอ่ะทีนี้เราลองทับ TP ไปตรงนู้นนะครับ อันนี้พิมพ์ง่ายๆก็ถ้าสมมุติเราใช้กับตัวเราเองนะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้ได้เลยทับ TP และใส่พิกัดได้เลยนะถ้าเราใช้กับตัวเราเองแล้วเราพิมพ์ในช่องแชทนะก็ทำอย่างนี้ได้เลยแล้วก็ใส่พิกัดเลยนะครับ ก็พิกัดเมื่อกี้คือ-20เป็นวรรค4เป็นวรรค-1 -1โอเคอย่างนี้กดไปกดตรงนี้ครับถัดไปตรงนี้นะครับปุ๊บ อ่ะเห็นไหมมาอยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะดูทีนะเผื่อมองไม่ทัน ทีนึงนะครับ ผมจะพิมพ์ไวๆนะทับ TP เป็นวรรค-20เป็นวรรค4เป็นวรรค-1วึบอ่ะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคนี่เป็นทับ TP แบบแรกนะครับส่วนทับ TP แบบที่2เนี่ยจะเป็นการทับ TP ไปหาเพื่อนนะครับซึ่ง ให้คุณนะครับกดไปตรงนี้เลยนะครับมันจะง่ายนะครับกดตรงนี้ นี่นะครับ แล้วกดคำว่า teleport นะครับแล้วกดคำว่า who นี่นะครับซึ่งตอนนี้เห็นไหมผู้เล่นมันมีผมอยู่คนเดียวใน map นะครับซึ่งถ้าสมมติ มัน who เนี่ยผมไม่น่าจะอ่านถูกนะคือเห็นไหมครับตอนนี้มีผู้เล่นคือผมคนเดียวซึ่งถ้าสมมุติมีคนอื่นเข้ามาด้วยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วคุณก็กดปุ๊บแล้วใช้ TP ไปปุ๊บ มันก็จะมาตรงนั้นเลยนะครับซึ่ง ก็ขออภัยนะเพราะว่ารอบนี้ผมไม่ได้มีคนเข้ามาเล่นด้วยนะ แต่เอาง่าย คุณลองดูเลยได้เลยครับอันนี้ผมรับประกันเลย กดมีคนเข้ามานะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ ตรง teleport ปุ๊บ กดตรงคำว่า HOW นะภูมั้ง แล้วก็ดูผู้เล่นที่คุณจะทับ TP ไปหามาแล้วก็กดตรงนั้นปุ๊บอย่างนี้ แล้วกดปุ๊บไปเลย แต่อันนี้คือผมทับ TP มาหาตัวเองไงมันก็เลยอยู่ตรงนี้เห็นปะเออ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทับ TP สัตว์นะครับ หรือทับ TP สิ่งมีชีวิตนั่นเองครับ ก็ง่ายๆนะครับ ทับด้วย command block แล้วกันนะครับ โอเคผมสอนทับ TP ด้วย command block ด้วย ถ้าสมมุติคุณทับ TP ด้วย command block นะครับ ทับไม่ต้องใส่คำว่าทับก็ได้นะครับ TP เลยนะครับ คุณจะต้องใส่คำว่า at p ด้วยนะครับ เพื่อบอกเป้าหมายว่าจะให้มันเอาตัวอะไรทับใจนะครับ at p คือผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดนะ ผมจะลองให้ดูอ่ะลองใส่พิกัดเมื่อกี้-20เว้นวรรค4เว้นวรรค-1อย่างนี้ พอเรากดนับนะครับ มันก็จะมาตรงนี้เลยเห็นปะแต่ถ้าสมมุติ คุณลบคำว่า at p ออกไปนะ at p ออกไปอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ ให้เหลือแค่นี้ เหมือนตอนที่เราใช้ในช่องแชทนะ แบบนี้นี่ครับ แล้วเรากดใน command block มันจะไม่ทับ tp ไปนะ เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่เป้าหมายนะครับคำว่า at p at e หรือ at a เนี่ย คือเป้าหมายนะครับ คุณต้องบอกเป้าหมายด้วย ไม่งั้นมันจะไปไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็นใน command block นะ แต่ถ้าในตัวเราเนี่ย เราจะทับ TP แค่เราเองคนเดียวนะครับ มันก็จะรู้แล้วเพราะเราเป็นคนพิมพ์คำสั่งไง เราเป็นคนพิมพ์คำสั่ง คนใช้คำสั่งเอง มันก็จะรู้ว่าเป็นเรานะครับ อ่ะ สมมติผมทำอย่างเงี้ย อ่ะอันหนึ่งปึ๊บ โอเค ผมไม่ได้ใส่ทับ เพราะเมื่อกี้ผมใช้ใน command block นี่ครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ทับไป แล้วก็พิมพ์ปุ๊บ มันก็มาได้เลยปะแต่ใน command block ดูนะครับ command block นะ โอเค ผมพิมพ์ผิด เดี๋ยวผมย้อนกลับไปแก้นิดนึง จะได้ให้ชัวร์ๆนะว่ามันไม่ได้นะครับ ถ้า command block จำเป็นต้องใส่แบบ at p หรือ at e หรืออะไรสักอย่างด้วยไม่งั้นมันจะไม่ไปเห็นปะแต่พอผมใส่คำว่า at e หรือ at อะไรเข้าไปปุ๊บ มันก็จะไปเลยนะครับ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ at p เว้นวรรคอ่ะดูนะครับ ปึ๊บ มันก็มาเลย ก็เป็นง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทับ TP แบบพวกสัตว์กันบ้างนะครับ พวกเนี้ย เออ ผมจะเอาเป็นวัวแล้วกัน วัวมันพิมพ์ง่ายสุดนะครับ เอาเป็นวัวนะครับ สาธิตเป็นวัว ที่จริงมันมีทับ TP item ด้วยนะ ซึ่งทับ TP item ผมขอไว้ที่หลังแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวยาวนะครับ นี่ครับ COW ก็คือ cow นะวัว โอเค ขั้นแรกก็พิมพ์เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ TP นะครับ เว้นวรรค at ถ้านี่คุณจะเอาสัตว์ใช่ไหมก็ at e เลยนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ อย่างนี้ type เท่ากับ เดี๋ยวนะ เท่ากับอะไรวะ เท่ากับแป๊บนึงครับผมขอไปดูก่อนโอเคผมได้แล้วครับคือผมเนี่ยจดคำสั่งเอาไว้นะคือเวลาเราจำคำสั่งอะไรได้นะมันเยอะนะคำสั่งในเกม Minecraft เราก็จดเอาไว้อะไรอย่างนี้แล้วคือมันก็มีเยอะไงเราก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องย้อนกลับไปดูอันเก่าๆที่เราจดไว้ครับคือผมเนี่ยเวลาได้คำสั่งอะไรมาก็คือจะจดไว้นะก็ C O W ใส่ชื่อสัตว์เลยนะครับแล้วก็ ไม่ใช่นี้คอมมานะครับ C แล้วก็ เท่ากับนะครับไหนว่าเท่ากับอยู่ไหน นี่ครับเท่ากับอยู่นี่ ทับ เอ้ย tp นะเป็นวรรค e วงเล็บเปิด type เท่ากับชื่อสัตว์นะครับชื่อสัตว์ตรงเนี้ย แล้วก็คอมมานะครับ c เท่ากับจำนวนที่เราจะต้องการทับ tp ถ้ามุดผมใส่ไป2แล้วก็ วงเล็บปิด อย่างนี้ อ่ะวงเล็บปิดอย่างนี้ เอาทับ tp นะครับว่าถูกไหม อ๋อผมลืมใส่พิกัด ขอโทษทีครับลืมใส่พิกัด พิกัดต้องใส่ตรงนี้ปะ โอเคผมขอใส่พิกัดก่อนนะครับก็พิกัดก็คือเว้นวรรคนะครับเมื่อกี้นะใส่พิกัดเดิมนะครับลบ20นะครับเว้นวรรค4เว้นวรรค ลบ1นะเมื่อกี้ผมไปดูมาคือผมไม่แน่ใจนะว่าพิกัดเนี่ยมันต้องใส่ด้านหน้าด้านหลังนะตอนนี้คือไปดูมาแล้วคือพิกัดต้องใส่ด้านหลังแบบนี้นะครับอันนี้ครับสังเกตนะ3นี่คือจำนวนการทับ TP นะครับแต่ละครั้งนะ แป๊บนึง มืดอีก แป๊บนึงนะครับ นี่นะวัว3ตัวนะครับอยู่ตรงนี้ผมกดตุ่ม นะครับ ปุ๊บ วัว3ตัวนี้ก็จะทับ TP ไปตรงนี้นะครับแต่ถ้ามี4ตัวมีเยอะ มันจะเอาตัวที่ใกล้ที่สุดทับ TP ไปปึ๊บ เห็นไหมไอ้พวกนี้ยังอยู่นะครับ โอเคแล้วถ้าสมมุติ นะครับ ผมเปลี่ยนเป็น1มันก็จะได้แค่1ตัวคืออันนี้คือจำนวนการทับ TP ต่อ1ครั้งนะว่ามันทับ TP ไปกี่ตัวนะครับถ้าสมมุติผมใส่เป็น1มันก็จะแค่1ตัวเลยนะปึ๊บอย่างนี้ นะพิมพ์ตามอย่างนี้นะส่วนตรงนี้คำว่า cow นี่คือชื่อสิ่งมีชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอะไรก็ได้ ดูนะครับ เห็นปะมันจะแค่1ตัวผมฆ่าก่อนฆ่าก่อนนะครับผมจะเอาตัวที่ใกล้ command ตรงนี้ที่สุดนะ ไม่ใช่กดเข้าไปแบบนี้ เห็นปะไอ้วัวตัวเมื่อกี้มันก็จะไปตรงนี้เลยเพราะตรงนี้มันอยู่ใกล้ command มากที่สุดนะครับก็คือทีละ1ตัวนะครับทีละ1ตัวแต่ถ้าคุณอยากจะให้แบบทั้งหมดเลยนะแบบ ไม่มีวัวตัวไหนแบบรอดพ้นไปได้ก็คือ9 9 9 9 9 9นะครับ95ตัวนะ9 9 9 9 9 5ตัวแบบนี้ถ้ากดทับ TP คือทุกตัววัวทุกตัวทั้งหมดมันจะไปอยู่ตรงนั้นหมดเลยโอเคพอละเดี๋ยวแรกดูนะครับ วับปะ นะวัวเกี้ยงเลยนะมันจะมาอยู่รวมตรงนี้หมดเลยโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับการใช้คำสั่งอันนี้ก็อาจจะมีงงๆบ้างเพราะว่าคำสั่งทับ TP แบบพวกสิ่งมีชีวิตผมไม่ได้ใช้มานานนะก็ต้องมีงงมานิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะพิมพ์ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวคำว่า cow เนี่ยก็คือว่าสิ่งมีชีวิตนั่นเองจะเปลี่ยนไปอะไรก็ได้นะครับผมเอาให้ดูอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ส่วน item เนี่ยเดี๋ยวผมเอาไว้วันหลังแล้วกันนะ ให้ TP item นะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเป็น iron golem IRON เอ้ย ขีด GOLEM แบบนี้ iron golem นะครับ ผมน่าจะเขียนถูกนะ ไม่แน่ใจว่าไงเขียนถูกไหมโอเค แล้วก็ลองเอา iron golem ออกมาดูนะครับ iron golem ก็ต้องใช้บล็อกเหล็กนะครับ หรือจะใช้คำสั่งเสกก็ได้นะ แต่ผมขี้เกียจอ้าวบล็อกเหล็กเมื่อกี้มันผมหยิบมาแล้วมันไม่ได้วะ นี่ไงปึ๊บดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูนะครับไหมแล้ว golem ก็ไปแล้วก็แค่นี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ ดูนะครับ มันจะไปรวมตรงที่เดียวกันปึ๊บก็ประมาณนี้นะครับ ก็การใช้คำสั่ง TP ก็ไม่ยากนะครับเหลืออีกอย่างหนึงคือถ้า TP item นะครับซึ่งมันพิมพ์ค่อนข้างยาวแล้วก็เท่าไหร่ครับเดี๋ยวไว้วันหลังแล้วกันนะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับ ก็เอาไปใช้กันได้นะไว้ใช้สร้าง map สร้างอะไรได้หมดเลยนะครับถ้า TP ผู้เล่นก็ได้ถ้า TP เราเองก็ได้หรือถ้า TP ผู้เล่นทั้งหมดหรืออะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้า TP ผู้เล่นก็เออเหมือนเมื่อกี้ผมย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ teleport นะครับหูแล้วก็เลือกคนตรงนี้เลยได้เลยนะครับอันนี้คือมีผมคนเดียวก็เลยขึ้นแบบนี้เนาะก็โอเคก็แต่พี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับก็เป็นการใช้คำสั่ง TP ที่แบบละเอียดนะครับแทบจะทั้งหมดแล้วเหลือแค่ถ้า TP item อย่างเดียวนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายนี่แน่เราก็เล่นนี่แน่อีกทีหนึ่งโอเคจบแค่นี้